สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 569 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องนะครับเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมนะครับดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับ @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทร 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับก็ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่22ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตนะครับดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับผมกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมจะเป็นตะกรุดนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่นะครับผมเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับมาพร้อมที่ใส่แบบนี้เลยนะครับผมตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับอันนี้คือต่อกันหมดเลยนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับ เป็นตะกรุดต่อกันแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ5อ๋อเป็นตะกรุดหลวงปู่ศุกร์นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับ ตอกว่าหลวงปู่ศุกร์ตรงนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ 500 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม ก็อาจจะลงกล้องให้ดูได้เท่านี้นะครับผมเพราะว่ามีหลายดอกมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูกันใกล้ๆเลยนะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพนะครับผมเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมตะกรุดนะครับผมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆนี่นะครับผมจะส่งให้พร้อมกันเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับเป็นเหรียญนะครับผมค่ายสุรนารีนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรปี2518นะครับกองพันโคราชนะครับผม3องค์แบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำแต่ละองค์นะครับผมออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมนี่เป็นองค์แรกนะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม900 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับมทบ ที่3นะครับพี่ๆค่ายสุรนารีนะครับผมปี2518นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม ราคา900 บาทนะครับผมได้รับ3องค์พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นองค์ที่2นะครับผมองค์ชุดนี้มี3องค์นะครับพี่ๆ3องค์3เนื้อเลยนะครับผมนี่เป็นองค์ที่2นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผม มณฑลทหารบกนะครับผมที่3นะครับค่ายสุรนารีนะครับผม นี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นองค์ที่2นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่3นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ องค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมจะมี3องค์นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากมีเสียงดังรบกวนอย่างไรนะครับผมต้องขออภัยนะครับพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม มณฑลทหารบกที่3นะครับผมค่ายสุรนารีนะครับ นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม900 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขถัดมานะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่2นะครับพี่ๆจำหมายเลขกันไว้ด้วยนะครับหมายเลขถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับเป็นนางพญานะครับพี่ๆนางพญากรุวัดนางพญานะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับผมนี่นะครับ ที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผมหมายเลขนี้นะครับท่านใดอยากดูรูปภาพก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับผมรายการนี้นะครับ450นะครับผมเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับผมสำหรับพระปิดตากระหนกข้างเนื้อแช่น้ำมนต์องค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450เท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมาครับผมหมายเลขที่5ครับหมายเลขที่5นี่จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมในราคา400 บาทนะครับผมนี่นะครับสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม400 บาทนะครับหมายเลขที่5นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่6นะครับพี่ๆเป็นขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับรายการนี้นะครับผม400 บาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับสำหรับหมายเลขที่6นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่6แล้วนะครับผม400 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จเปลวเพลิงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมหมายเลข7นะครับองค์นี้ก็400 บาทนะครับผม นี่นะครับสำหรับพระสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ดูนะครับผมนี่นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่7แล้วนะครับผม400 บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข8นะครับคู่นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับก็จะมีเป็นนะครับผมอันนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับอีกองค์นึงก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับคู่นี้นะครับผมเอาไปในราคา600 บาทเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่8นี้นะครับอันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับผมนี่นะครับล็อกเก็ตใหญ่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นตะกรุดนะครับผมจะมี2ฝั่งนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพระนาคปรกนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม คู่กันนะครับผมกับปิดตานะครับอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์พิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ600 บาทนะครับผมได้รับทั้งหมด2รายการเลยนะครับผมแล้วก็กล่องเดิมที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับฝั่งตะกรุด1ดอกตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันดวงใหญ่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่8แล้วนะครับผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันนะครับผม นี่นะครับ600 บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับพ่อทบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ600 บาทนะครับพี่ๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม หลวงพ่อทบนะครับผมเนี่ยนะครับ 600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมนี่นะครับ พระครูวิชิตนะครับผม หลวงพ่อทบนะครับผมนี่นะครับ ปี 2518 นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่นะครับ600 บาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับผมรายการนี้450นะครับพระอุปชาอีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่10นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมวัดสัตหีบนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมพระอุปชาอีนะครับผม นี่นะครับที่ระลึกนะครับผมในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับผมปี2473นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆสวยๆเลยนะครับผม ถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ350 บาทนะครับผมสำหรับหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆวัดเชิงเลนหมายเลขนี้นะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูนะครับผมดูผิวด้านหลังนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็น เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ450นะครับผมสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขที่12นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ พระผงของขวัญนะครับผมวัดปากน้ำนะครับนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผม450นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังหนุมานนะครับในงานผูกพันธสีมาปีพศนะครับ2521นะครับผมเหรียญนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา350 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ350 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่14นะครับผมจะเป็นขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมพิมพ์ใหญ่นะครับปีพศ2518นะครับผมหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมนี่นะครับเป็นขุนแผนผงพายกุมารนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ ดูมวลสารกันได้นะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผม400 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับมีฝังตะกรุดตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพระนาคปรก2องค์นะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นครุฑนะครับพี่ๆนี่นะครับผิวจะสวยแบบนี้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับจอบใหญ่พ่อไปนะครับรุ่นแรกนะครับปี2478นะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา300บาทนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากมีเสียงดังรบกวนนะครับพอดีว่ากล่องเก่าแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหมายเลข15นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม300บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผม300บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเป็นจอบใหญ่นะครับ หลวงพ่อไปนะครับผมปี2478นะครับวัดกำแพงนะครับผมรุ่นแรกด้วยนะครับผมนี่นะครับ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ300บาทนะครับ อันนี้ผมได้มาพร้อมที่เก็บแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิมแกเก็บยังไงผมก็เช่ามาอย่างนั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่16แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับผมพิมพ์6ชั้นนะครับนี่นะครับเป็นเกศชัยโยพิมพ์6ชั้นองค์นี้นะครับผม500บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์6ชั้นนะครับผมนี่นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ผิวเดิมๆนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ500บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้อยู่พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข17นะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ สำหรับพระสมเด็จหมายเลขนี้นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขที่17นี้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผิวมันจะเป็นแตกลายงาเลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ500บาทนะครับผม จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่18นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นสมเด็จนะครับผมพิมพ์เส้นด้ายนะครับผม นี่นะครับพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับ450บาทเท่านั้นนะครับผม450บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ หมายเลขที่18องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมพิมพ์เส้นด้ายองค์นี้นะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับพี่ๆ นี่นะครับ450นะครับผม จัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะครับนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่18แล้วนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่19แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพระประธานนะครับผมหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ พระพุทธนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทนะครับ นี่นะครับ พระพุทธนะครับผมอังคีรีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข19นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นรุ่น9ปีที่สร้างนะครับพ.ศ. 2518นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม550นะครับพี่องค์นี้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่20นะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมฝังตะกรุด3ดอกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้ก็550นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่20แล้วนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมด้านหลังจะเป็นพิมพ์หลังแบบนะครับด้านหน้าจะเป็นฝังตะกรุด3ดอกนะครับพี่สวยงดงามมากๆนะครับผมรายการหมายเลขที่20นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่21แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะครับผมเหรียญนี้350นะครับปี2509นะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมพุทธคุณซ้อนนะครับ นี่นะครับ พ่อทวดนะครับผมเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะครับผม350 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ350 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับสถูปหลวงพ่อทวดนะครับพี่ ที่ระลึกนะครับผมปี2509นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม350นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่22แล้วนะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมหมายเลขนี้จะเป็นนะครับเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมเสมา8รอบนะครับหลวงปู่ทิมนะครับผมลงยานะครับผมผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม600 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกฉลองยกครบ8รอบนะครับปี2518นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม600 บาทนะครับผม600 บาทนะครับ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมสามารถโทรมาได้นะครับผม090นะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่ดูให้ชอบนะครับดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระเลยนะครับผมนี่นะครับตรงด้านล่างขององค์พระเลยนะครับผมแล้วก็สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงนั้นนะครับจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับก็แจ้งเข้ามากันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ